ความแตกต่าง ประถมศึกษากับปริญญา ข้าวแกงกับหูฉลาม ชุมชนแออัดกับคอนโดมิเนียมหรู ถึงแม้จะแตกต่างด้านความคิด ฐานะ ความเป็นอยู่ แต่ทุกคนก็ช่วยทำให้กรุงเทพน่าอยู่ได้
โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาและแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางสังคมในกรุงเทพมหานคร ผมขอเชิญร่วมกันให้ข้อมูลข้อคิดเห็น เพื่อทำให้สังคมของเราอยู่ร่วมกันได้อย่างเข้าใจ
โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาและแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางสังคมในกรุงเทพมหานคร หรือโครงการลดเหลื่อมล้ำ เป็นความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานคร กับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยทั้งรัฐและเอกชนอีก 25 แห่ง สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน และสมาคมวิจัยการตลาดแห่งประเทศไทย จัดทำขึ้นเพื่อแก้ไขความไม่เสมอภาค ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประชาชนในการพัฒนาชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง เรียนรู้และสามารถพึ่งพาตนเองได้ การดำเนินงาน คณะผู้วิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆ จะลงพื้นที่สำรวจเชิงคุณภาพกับชุมชน 98 แห่ง เพื่อประเมินความคิดเห็นเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางสังคมใน 6 ด้าน คือ 1. การเข้าถึงระบบการศึกษาและการพัฒนาเยาวชน 2. การพัฒนาด้านกายภาพของชุมชน 3. การแก้ไขปัญหาความยากจน และสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน 4. การปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมโดยอำนาจรัฐ 5. การเข้าถึงทรัพยากรของรัฐ 6. การมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น โดยชุมชนจะทำการประเมินคุณภาพชีวิตของตนเองในประเด็นศึกษาทั้ง 6 ด้าน ด้วยเทคนิคบันไดหรือ Bamboo Ladder ทำให้รับรู้ถึงสถานการณ์ของชุมชนในปัจจุบัน และอะไรคือสิ่งที่คาดหวังในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ซึ่งชุมชนจะร่วมกันระดมความคิดเห็น และนำเสนอโครงการนำร่อง เพื่อแก้ปัญหาชุมชนตามลำดับความสำคัญ โดยกิจกรรมที่ชุมชนนำเสนอนั้น เป็นการจัดทำกรณีศึกษา จะได้รับงบประมาณจัดสรรจากกรุงเทพมหานคร ชุมชนละ 150,000 บาท ในแต่ละชุมชนจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป เพื่อตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาสำคัญของชุมชน เช่น ปัญหาความปลอดภัยภายในชุมชน ปัญหาด้านเยาวชน เป็นต้น หลังจากโครงการเงินทุนต้นกล้าได้เริ่มดำเนินการไประยะหนึ่ง ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร จึงได้นำทีมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานพบปะชุมชน พร้อมรับฟังสภาพปัญหาต่างๆ ซึ่งชุมชนต่างให้เสียงตอบรับที่ดีกับโครงการนี้
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมโครงการ เพื่อจะได้พัฒนาชุมชน ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของโครงการ
ก็ต้องขอขอบคุณทางกรุงเทพมหานครที่มาจัดทำโครงการนี้นะครับ ทำให้ ทางชุมชนเนี่ยได้รู้ว่าทางเขตเนี่ยให้งบประมาณมา แล้วเราก็ได้รู้ว่า งบประมาณที่เราได้มาเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ
ตั้งแต่มีโครงการเข้ามาทำให้แล้วก็สะพานใหม่ของเราเนี่ยทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาข้างนอกเนี่ยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของเราทำให้หลายๆร้านค้าของเราเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ทัศนียภาพเปลี่ยนไป ร่มรื่นดูสะอาดตา สะดวกในการเดินทางเข้าออกนะคะแล้วก็อยากจะขอขอบคุณโครงการนี้นะคะ
ก็เวลาตอนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะก็จะ คนก็จะเข้าน้อยไม่ค่อยเข้านะคะนอกจากคนที่อ่านหนังสือจริงๆก็จะเข้าแล้วก็พอหลังจากมีอินเทอร์เน็ตก็มีคนที่เข้าเยอะมากขึ้นเพราะว่ามาใช้อินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็ทำงานส่งอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ทำให้พวกหนู มีแหล่งความรู้ดีๆได้ สืบค้นหาความรู้เพื่อ ใช้เป็น ความรู้ไว้ศึกษาไว้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากความร่วมมือร่วมใจกันของกรุงเทพมหานคร สถาบันการศึกษาและชุมชน จึงเป็นส่วนสำคัญที่จะต่อยอด และขยายผลโครงการลดเหลื่อมล้ำ ไปสู่ภาคประชาชน และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยการนำผลการศึกษาวิจัย และข้อเสนอแนะต่างๆ ไปกำหนดเป็นนโยบาย เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ การลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าเทียมกัน
จากการศึกษาวิจัยโครงการลดเหลื่อมล้ำครั้งนี้ ผลที่ได้จากการวิจัยเชิงปริมาณ ประชาชนเห็นว่าปัญหาทางด้านกายภาพของชุมชน และการเข้าถึงทรัพยากรของรัฐ เป็นปัญหาที่มีความรุนแรงมากที่สุด ส่วนปัญหาที่มีความรุนแรงน้อยที่สุดคือ ปัญหาการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมโดยอำนาจรัฐ ส่วนผลการวิจัยใน 6 ประเด็นสรุปได้ดังนี้ 1. ประเด็นการเข้าถึงระบบศึกษาและการพัฒนาเยาวชน ความรุนแรงของปัญหาอยู่ในระดับปานกลาง 2. ประเด็นการพัฒนาด้านกายภาพของชุมชน ความรุนแรงของปัญหาอยู่ในระดับปานกลาง 3. ประเด็นการแก้ปัญหาความยากจน และการสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน ความรุนแรงของปัญหาอยู่ในระดับปานกลาง 4. ประเด็นการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมโดยอำนาจรัฐ ความรุนแรงของปัญหาอยู่ในระดับปานกลาง 5. ประเด็นการเข้าถึงทรัพยากรของรัฐ ความรุนแรงของปัญหาอยู่ในระดับปานกลาง 6. ประเด็นความเหลื่อมล้ำในการแสดงความคิดเห็น ความรุนแรงของปัญหาอยู่ในระดับปานกลาง ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ สถาบันการศึกษา ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูล สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน จนเกิดเป็นกิจกรรมเพื่อพัฒนากรณีศึกษาจำนวน 160 กิจกรรม ใน 98 ชุมชน ซึ่งนับว่าเกิดผลดีเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมของประชาชนในกรุงเทพมหานคร และเพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง กรุงเทพมหานครจึงได้มีนโยบายที่จะทำโครงการนี้ต่อไป